ครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปครึ่งหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้หมอได้ทำการปรับรูปหน้าตรงขมับแค่หนึ่งซีซีนะครับ สังเกตว่าหน้าข้างนี้ตรงขมับล่างเนี่ยพอได้รับการเติมเต็มหนุนกระดูกตรงโหนกแก้มเนี่ยซึ่งเป็นคานรับน้ำหนักหน้าเนี่ยหน้าข้างนี้ดูกระชับขึ้นนะครับ หน้าดูเล็กดูแคบกว่า ด้านนี้ดูมีการหย่อนคล้อย มีโหนกแก้มดูเป็นมีความบวม แล้วก็มีตรงร่องตรงกลางแก้มกับร่องร่องแก้มด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่โอเจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บเลยครับคุณหมอมือเบามากครับ
ชอบไหมครับเป็นไงบ้าง
ชอบมากครับ
<laughs> แล้วก็นอกจากนั้นหมอได้ทำการฉีดปรับตรงจมูกด้วยครับพี่โอเอียงหน้านิดนึงนะครับ ตรงจมูกเนี่ยตอนแรกเนี่ยมีความงุ้มลงนะครับ ก็เลยแบบเสริมปลายจมูกให้พุ่งชันขึ้นนะครับ ให้กลับไปเหมือนเดิมให้ให้จมูกเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมไม่มีฮัมแล้วนะครับ จมูกก็ดูเป็นสันสวยขึ้นดีขึ้นนะครับ
ชอบมากครับ
<laughs> ชอบมากนะครับจมูกเป็นไงบ้างครับ
ครับ จมูกดูตรงขึ้นแล้วก็โด่งขึ้นแล้วครับ
อืมเรียบร้อยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างว่าทำเสร็จทั้งสองข้างนะครับ
ทรมานบ่อย
อืมใช่มันไปตัดก็เกินไปเนาะ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เสร็จทั้งหน้าแล้วครับ ใช้ฟิลเลอร์ไปแค่สามซีซีนะครับ ฉีดขมับข้างละหนึ่งซีซี แล้วก็ฉีดตรงจมูกอีกหนึ่งซีซีนะครับ จมูกนี้ไม่ได้ฉีดให้ให้เป็นสันอะไรมาก เพราะว่าเดิมแบบโด่งอยู่แล้วของพี่โอ จมูกสวยอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าพออายุมากขึ้นปลายจมูกมันงุ้มลง ฉีดงัดให้ปลายจมูกเปิดขึ้น จมูกเป็นเส้นตรงมากขึ้น แล้วก็ตอนนี้มีตุ่มๆนี่คือฉีดโบท็อกไปด้วยนะครับ ก็เลยอาจจะมีแบบมีตุ่มโบท็อกนิดนึง ก็เลย เห็นเป็นตุ่มๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวก็หายไปเกลี้ยงละ แต่ก็สังเกตว่าหน้าดูดีขึ้นดูยกกระชับขึ้นเลย แล้วก็ไม่มีเขียวช้ำอะไรเลยนะครับพี่โอเป็นไงบ้างชอบไหมครับ
ชอบครับดูดีขึ้นมากเลยครับ
<laughs> เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บครับคุณหมอมือเบามากครับ
เนาะแนะนำอยู่เนาะดีอยู่ใช่ไหมครับ
ดีมากครับ
<laughs> โอเคครับ ได้ครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็อยากจะปรับรูปหน้าหรือว่ากังวลตรงไหนก็เข้ามาให้หมอปรึกษาหมอก่อนได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ